การเมืองขยับเดินหน้าไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ หลังจากที่บรรดาสสทยอยเดินทางไปรายงานตัวที่รัฐสภาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่เส้นทางสู่ทำเนียบรัฐบาลของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนั้นนะคะ ก็ดูเหมือนจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอีกครั้งค่ะ หลังจากที่คุณเสรีสุวรรณภานนท์สวนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีสวที่เคยประกาศสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ ซึ่งคนเหล่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเอ่ยชื่อว่าสนับสนุนคุณพิธา และแม้จะมีคนที่เคยเอ่ยชื่อของคุณพิธานะคะ ว่าสนับสนุนคุณพิธานั้น ตอนนี้ก็ได้ถอยแล้ว คุณเสรีเนี่ยยังบอกอีกว่านะคะ คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองยังมีประเด็นที่ต้องตรวจสอบเกี่ยวกับคุณสมบัติของคุณพิธา แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ เพราะอยู่ในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ส่งหนังสือไปยังหน่วยงานเพื่อขอข้อมูล เกี่ยวกับหนี้สินและทรัพย์สินนะคะ ที่สอดคล้องกับปมคุณสมบัติด้วย ขณะที่คุณวันชัยสอนสิริค่ะ สวอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ค่ะ บอกว่าฝ่าย สามร้อยสิบสอง ชนะเลือกตั้งขาดลอย แต่แพ้คะแนนโหวต อีกฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แพ้เลือกตั้งราบคาบ แต่ชนะคะแนนโหวต ต่างฝ่ายต่างแพ้ ต่างฝ่ายต่างชนะ จะมีใครยอมใครไหมเนี่ย ตอนนี้มีคนกำลังที่จะทำให้ฝ่ายที่ดูว่าแพ้กลับมาชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผมรู้นะ แต่อุบไว้ก่อน ขอนั่งสมาธินิ่งๆอยู่วัดไก่เตี้ย รู้แล้วจะหนาว เกมนี้มันหลายชั้นจริงๆ พลิกไปพลิกมาล็อกถล่มแผ่นดินทลาย คอยดูเถอะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ในส่วนของเสียงสนับสนุนจากบรรดาสวนั้นนะคะ พรรคก้าวไกลอาจจะคาดหวังได้ยากนะคะ โดยพวกเขาต้องการอีกถึง หกสิบสี่ เสียงนะคะ โดยขณะนี้เบื้องลึกแล้วนะคะ พวกเขาได้รวบรวมเสียงในส่วนของสวนั้นได้ไม่ถึงครึ่งค่ะ โดยมีเพียง สามสิบ เสียงเท่านั้นนะคะ ซึ่งใน สามสิบ เสียงที่รวบรวมนั้นนะคะ จะต้องลุ้นค่ะว่าอยู่ในกลุ่ม ยี่สิบ สว ที่คุณเสรีเนี่ยอ้างว่าได้ถอยหรือว่าถอนการสนับสนุนคุณพิธาไปแล้วหรือไม่ค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงช็อตที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะ สิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องเผชิญก็คือปัญหาภายในวาทีพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรคด้วยกันเองนั่นแหละค่ะ จากปัญหาความขัดแย้งการช่วงชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ที่จนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่มีสัญญาณว่าจะถอย และก็น่าสนใจค่ะ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีปัญหาความขัดแย้งเรื่องของศึกชิงประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะว่าเป็นแค่สารตั้งต้นเริ่มทำงานเท่านั้นนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้เตือนแล้วนะคะ เรื่องดิวลับแต่กลับถูกกล่าวหาว่ายุแยง ปล่อยให้ดูกันเอาเองนะคะ แค่วันโหวตประธานสภาก็จะได้เห็นเหลี่ยมสภา และโหวตลับไม่รู้ว่าใครโหวตให้ใครค่ะ อ้างเป็นสิทธิ์ของสสแต่ละคนนะคะ บังคับกันไม่ได้ นับถอยหลังหนึ่งอาทิตย์ก่อนโหวตประธานสภา ดิวลับหรือดิวรักอย่าช็อกก็แล้วกันนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจค่ะ นาทีนี้นะคะ พรรคก้าวไกลนั้นจะต้องลุ้นกันชนิดนาทีต่อนาทีค่ะ